สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับรีวิวจัง by ต้อมนะคะ วันนี้ค่ะเราพามาเที่ยวทะเลภูเก็ต วันนี้ต้อมมี mission ที่แบบมาเที่ยวภูเก็ต 3 วัน 2 คืนนะคะ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศหาดสวยๆในภูเก็ตให้ได้เยอะๆเลยนะคะ ขับรถไม่เป็นเราต้องมีคนขับรถให้นั่นก็คือโอปป้านะคะพาโอปป้าด้วย
วันนี้มาเป็นคนขับรถครับ ใช่ครับ
เรามาด้วยสายการบิน
เวียดเจ็ตครับ
เวียดเจ็ตนะคะ ซึ่งวันมาก็ประมาณ 600 หน่อยๆ 600 หน่อยๆ
ใช่
วันกลับก็ประมาณ
ก็
700 หน่อยๆ ค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ โปรโมชั่นรถเช่าของ Avis ตอนนี้ที่เราเช่ามาก็อยู่ที่วันละเท่าไหร่คะ
899 บาทครับ
899 บาทก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเยอะ
ใช่
บอกเลยว่าภูเก็ตเด็ดทุกโปร ต้อมตั้งใจจะมาเก็บ mission หาดสวยๆในภูเก็ตให้ได้เยอะๆ
เดี๋ยวนะ ถือให้มันดีๆก้มปวดหลังมากเลย
<laughs> อ้าว
พอดีมีพี่ lifeguard อยู่พี่ lifeguard เขาบอกว่าวันนี้เล่นไม่ได้เพราะ
ได้
คลื่นเพิ่งแรงวันนี้เอง
ไม่เป็นไรที่แรกของเราได้เห็นทะเลก็แบบสดชื่นแล้วนะคะ สวยมาก นี่เป็นหาดบางเทาค่ะ หาดที่2ที่เรามานะคะ โอ้ย ค่ะและนี่ก็คือเป็นร้านอาหารกลางวันนะคะ คือถามจากคนท้องที่มาค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าภูเก็ตนะคะ จะมีร้านอาหารอีสานที่แบบรสแซ่บมากเลยนะคะ นี้เรียกว่าเหลาซีฟู้ดค่ะ ก็จะแบบรวมซีฟู้ดมาแบบเยอะๆเลย อันนี้ราคาแค่250เองนะโอป้า
ครับอันนี้ส่วนนี้เป็นส้มตำปลาร้านะครับ
ส้มตำปูปลาร้า
ราคาเท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ แต่บอกว่าแซ่บมาก อร่อย แล้วน้ำเขาเนี่ยไข่ปลาร้า น้ำตกหมูราคา120แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าราคา60 บาท ทั้งหมดหารกันแล้วคนละ200นิดๆเอง และนี่ก็คือหาดกมลา โอ้ย ตอนนี้ต้อมก็มาถึงหาดป่าตองแล้วนะคะ พอดีว่าวันนี้จะแบบคลื่นลมแรงนิดนึงเขาก็จะปักป้ายไว้ค่ะ ว่าแบบตรงโซนนี้เล่นน้ำได้นะคะ เป็นป้ายเนี่ยเหลืองแดงนะคะ เขียน swim here นะคะ ก็คือว่ายน้ำตรงนี้ได้เลย นี้นะคะเขาเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย ก็มาใช้โปรส่วนลดได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเริ่มต้นนะคะ 60 บาทค่ะ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว โอ้ จานใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิชแฮมชีส
ราคาเพียง
120 บาทเยอะมากอ่ะ
ถูกมาก
อร่อยอ่ะ นะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเราในคืนแรกแล้วนะคะ เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็คือป่าตองเบย์ฮิลรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่ป่าตองนี่แหละ นี่ค่ะ ห้องพักนะคะก็ราคา 900 บาทค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เรียกว่า 900 บาทนี่คุ้มมากเลยนะคะสำหรับที่นี่ค่ะป่าตองเบย์ฮิลรีสอร์ทค่ะ ดีไหมวิว
มาก
เราก็มาถึงหาดไตรตรังบีชแล้วนะคะนี่ค่ะ
ตรงนู้นมีชาวบ้านเขากำลังหาปลาพอดีเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อ ไปไปไป อันนี้ปลาอะไรอะคะพี่
เหล็กโคนครับ
เหล็กโคน
ครับเขาเรียกว่าเหล็กโคน
อ๋อ เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปทอด
ทอด โอ้โห เยอะมากเลย เอาไปทอดน่าจะกรอบนะพี่
ครับ
นี้กลางวันมื้อกลางวันนี้เรามากันที่ร้านจงจิตครับเป็นร้านแบบ เล็กๆไม่ใหญ่มากคนพื้นที่บอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แพงสตาร์ทที่50 บาท
ใช่ และตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็มาอยู่ที่หาดกะหลิมค่ะหอรออิมอลิมนะคะทำไมมาทะเลไม่ใส่ขาสั้นนะคะ
มันเป็นสไตล์ครับ
ว้าว
อยากจะชวนเธอออกไปเที่ยวด้วยกันไหม อยากจะชวนเธอออกไปดูฟ้าและดูทะเล โลกกว้างใหญ่ถ้าไม่มีเธอไป มันเหงายังไงก็ไม่รู้ อยากให้มีแต่ฉันและเธอ จับมือไปด้วยกัน มีแต่ฉันและเธอโลกนี้ช่างสวยงาม ทุกแรงบันดาลใจมันเกิดกับเราได้เสมอ ก็เพราะ Welovetogo เราจะไปด้วยกัน
ทั้งหมดบนโต๊ะนี่เมื่อกี้ 70 บาทเท่านั้นเองค่ะ สุดยอด นี่คือศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะลกเทียน หรือคนแถวนี้เขาจะเรียกสั้นๆว่าแบบลกเทียนอย่างเดียว อันนี้จะเป็นหมี่หุ้นค่ะหมี่หุ้น นี่
โอเอ๋ว
ถ้วยละ 15 บาท
ถ้วยละ 15 บาท
โอ้
ขนมหวานน้ำแข็งไข่25 บาท ถือว่าถูกมากครับตักขึ้นมาปุ๊บเป็นวุ้นนะแล้วมีถั่วแดงแล้วก็น้ำแดง
เหมือนกินวุ้นในน้ำแดงครับ
โลกกว้างใหญ่ถ้าไม่มีเธอไป มันเหงายังไงก็ไม่รู้ อยากให้มีแต่ฉันและเธอ จับมือไปด้วยกัน มีแต่ฉันและเธอโลกนี้ช่างสวยงาม ทุกแรงบันดาลใจมันเกิดกับเราได้เสมอ ก็เพราะ Welovetogo เราจะไปด้วยกัน
กับพี่ใหญ่นะคะ พาเพื่อนๆมากิน
รถมานะครับ รถมาแล้วอยู่ด้านหลัง
ข้าวที่ บุญรัตน์ติ่มซำ ร้านนี้เขาบอกว่าเก่าแก่เก่าแก่มากอย่างนี้
นานมาก ที่สำคัญคือร้านนี้เข้าร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ มีส่วนลด 40% ด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปดู
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะใช้ได้ส่วนลดเท่าไหร่กัน
ใช่ แต่จริงๆราคาเขาก็ไม่ได้แพงนะ
นิดเดียว 15 บาทประมาณนี้
ใช่แต่ก็ เรามีโปรโมชั่นนะคะ บอกแล้วว่าภูเก็ตเด็ดทุกโปรค่ะงั้นเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะจ่ายร้านนี้กี่บาท
ครับผม
จิ้มจะมีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็น
นี่ค่ะ แล้วก็ที่ร้านนะคะ ก็จะมีติ่มซำแบบที่เห็นเป็นแข่งใหญ่ๆนะพี่ใหญ่เนาะ แล้วก็จะกินอะไรก็เลือกแล้วก็หยิบมา
ไม่อยู่ในเข่งนะอยู่ในซึ้ง
พอเรามาถึงที่ร้านปุ๊บเราก็ถ้าโต๊ะว่างอะเขาจะบอกให้เราเลือกเลยเราก็ไปยืนชี้เลยว่าเอาอะไรเขาจะคีบมาให้เราวางถึงบนโต๊ะเลย
เฮ้ยหมูเยอะมาก สมชื่อแล้วที่แบบร้านบุญรัตน์นี่แบบเป็นร้านติ่มซำแบบเก่าแก่ของภูเก็ตที่คนท้องถิ่นภูเก็ตนี่ต้องแบบ request ให้นักท่องเที่ยวมาชิมกันเลยนะคะสำหรับร้านนี้ห้ามพลาดเลย เป็นติ่มซำยามเช้า อร่อย
ฟ้ามีทะเลสีครามไม่
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงหาดกะรนค่ะ โอ้
เป็นเพื่อนกัน
วันนี้ ฝนตกค่ะ แต่ว่าน้ำทะเลก็ยังโอเคนะ สวยๆ แต่แบบฟ้ามันก็จะแบบครึมๆนิดนึง แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะแบบว่าลงมาชมบรรยากาศจริง ๆ แล้วหาดกะรนกับหาดกะตะอยู่ติดกัน แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอะน้ำใสแล้วก็สวยมากเลยนะคะ ในวันที่ฟ้ามันแบบว่าเป็นปกติอะไรเงี้ย แต่วันนี้แบบ โชคร้ายนิดนึงอะมาแล้วเจอฝน แต่ก็ไม่เป็นไรเนอะเก็บภาพมาฝากกันนะคะ
ด้วยกันไหมอยากจะชวนเธอออกไปดูฟ้าและดูทะเล โลกกว้างใหญ่ถ้าไม่มีเธอไป มันเหงายังไงก็ไม่รู้ อยากให้มีแต่ฉันและเธอจับมือไปด้วยกันมีแต่ฉันและเธอ
ปิดท้ายทริปนี้นะคะ ด้วยการมาแวะช้อปปิ้งที่ร้านคุณแม่จู้ค่ะ ร้านนี้เข้าร่วมโปรโมชั่นของเที่ยวด้วยกัน .com ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
อยากให้มีแต่ฉันและเธอจับมือไปด้วยกันมีแต่ฉันและเธอโลกนี้ช่างสวยงามทุกแรงบันดาลใจมันเกิดกับเราได้เสมอ ก็เพราะ Welovetogo เราจะไปด้วยกัน